ผมมีผู้ใช้จริงนะครับ ที่จะมาบอกประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการใช้ Lekcapp Gold ครับ ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ
ลองทาน Lekcapp ตัวนี้ดู ที่ช่วยให้ยายพนีมีชีวิตชีวาทานมาทุกวันเป็นประจำ ชั่วระยะเวลาสั้นๆนะ ยายก็แข็งแรงได้ตามที่ลูกหลานเห็นเนี่ย ดีกว่าเมื่อก่อนนี่เยอะ เป็นนิวพนีได้ก็เพราะ Lekcapp ตัวนี้แหละค่ะ
ทานได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเรารู้สึกด้วยตัวเองว่าเอออาการปวดอาการตึงมันดีขึ้น
อีกหนึ่งเสียงที่จะมาช่วยยืนยันนะครับพี่ดี้ชนานานั่นเองครับต้องบอกว่าแต่ละบทบาทของเธอนะครับใช้พลังเยอะจริงๆเลยนะครับแต่เคล็ดลับของพี่ดี้ก็คือการทาน Lekcapp Gold ทำให้พี่ดี้นั้นสามารถออกกำลังกายใช้ร่างกายได้ลืมวัยเลยทีเดียวครับด้วยหลักการสำคัญสามข้อด้วยกันครับนั่นคือล้างเติมเพิ่มล้างคืออะไรครับการล้างคือล้างของเสียออกจากร่างกายนั่นเองเติมก็คือการเติมสารอาหารจากสมุนไพรบำรุงข้อและกระดูกเพิ่มอันนี้ก็สำคัญครับคือการเพิ่มการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นช่วยในการซ่อมแซมข้อและกระดูกที่สึกหรอของดีแบบนี้ไม่แพงเลยนะครับมาดูแลข้อในร่างกายของคุณด้วย Lekcapp Gold สมุนไพรสกัดนำเข้าเกรดพรีเมียมถึงเจ็ดชนิดมีราคาสูงมากๆเลยครับโสมที่เราใช้เนี่ยก็มีอายุมากกว่าสิบปีลดการสูญเสียมวลกระดูกช่วยเพิ่มความแข็งแรงของข้อเห็ดหลินจือช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบริเวณข้อต่างๆตังกุยช่วยบำรุงกระดูกข้อเข่าให้แข็งแรงอะเซโรลาเชอรี่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึงหกสิบห้าเท่าโกจิเบอรี่มีฤทธิ์และสรรพคุณที่ช่วยลดการทำลายของกระดูกและลดการอักเสบได้ดีเจียวกู้หลานมีฤทธิ์ในการลดอาการปวดบวมในข้อเข่าขมิ้นมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบและป้องกันการอักเสบของข้อต่างๆได้ซึ่ง Lekcapp Gold สมุนไพรจาก Herb Plus ที่สำคัญมาก ๆ ครับ มีเลขที่อย.อย่างชัดเจน และโรงงานการผลิตยังได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี รวมถึงได้รับเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษแน่นอนครับ ซื้อ Lekcapp Gold เก้าสิบ แคปซูล แถม Lekcapp To Go ชนิดพกพาอีก ห้ากล่อง ในราคาพิเศษสุดเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น